สวัสดีครับ พบกับบิวฮอตนักล่าดามันนะครับ หรือว่าชื่อตอนนี้ก็บิวฟอโต้นะครับ วันนี้ก็มา เยี่ยมชม รถนะครับ Zoomlion ZE60E นะครับ รุ่น 10 รถ1 เดือนนะครับ1 เดือนนิดๆ รถของ เสียกุ๊กนะครับ เสียกุ๊กทรัพย์ทวีแก้วหรือในนามที่เรียกกันโกบาวลำทับนะครับ ติดต่อได้ครับรถอยู่ตอนนี้รถอยู่ บางสวรรค์สุราษฎร์ธานี นะครับทรัพย์ทวีแก้วเสียกุ๊กนะครับโกบาวลำทับ
เดือนเดียว2 ล้านที่ชั่วโมงแล้วอ่ะ
สัมภาษณ์เสียคุกหน่อยครับ รถ1 เดือนใช้งานเป็นไงบ้างครับ
อ๋อเยี่ยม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 200 ชั่วโมงแล้วนี่
รถ1 เดือน200 ชั่วโมงนะครับ
เหรอ
ใช้งานเป็นไงบ้างครับการใช้งาน
<laughs> อ๋อ อ๋อเยี่ยมมาก ประหยัดน้ำมัน
ยี่ห้อ Zoomlion
ครับยี่ห้อ Zoomlion ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังอ่ะ
ถ้าต้องการซื้อรถติดต่อเซลล์คนไหนครับ
นะเซลเพชรเซลเพชรแล้วเซลเพชรพังงานะ
เซลล์เพชรคนนี้ครับ
นะ
นี่ครับ ทรัพย์ทวีแก้วนะครับต้องการติดต่องานแถวบางสวรรค์สุราษฎร์เบอร์โทร
0987074085ครับ
ครับเสียกุ๊กครับหรือจะเรียกน้องกุ๊กก็ได้
ครับ ครับโกบาวก็ได้แล้วแต่
โกบาวลำทับ โอเคครับสวัสดีครับ